คนหนึ่งทำบุญครับ จังหวัดนครปฐมต้นตระกูลเป็นโรคไตครับ แม่เสียชีวิตไปเมื่ออายุ 78 โรคไตครับ พี่ชายอายุ 59 เป็นโรคไตตายเหมือนกันครับค่าไตมันสูงขึ้นก็ไปปรึกษาหมอ หมอก็เลยอุลตราซาวด์ดู อุลตราซาวด์เสร็จแล้วเป็นซีสต์อะอยู่ตามที่ไตอะเต็มไปหมดเลย ทั่วไปหมดบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ มันไม่มีผ่าตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ผมก็เลยดูโทรทัศน์ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยเอามาบำรุงไตดู ก็ได้ผลนะตัวนี้ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงไตดูนี่ ค่าไตดีขึ้น ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ ไปตรวจมาพฤศจิกาปี 64 ค่าไตมัน 23 การทำงานของไตอะการทำงานของไตอีกตัวมัน 1.59 สูงมากครับ ผมก็เลยยาตัวนี้มาบำรุงครับนี่บำรุงไต ได้ผลจริงๆครับ
แฟนเป็นไตมาได้5 ปี 6 ปีนี่แหละค่ะ จากปีแรกๆหมอตรวจพ้ออยู่ในขั้น5แล้วค่ะ ไตเฮ็ดงาน 15% บาดนี้โอ้ยกลุ่มหมอเลยเรียกเข้าไปว่าสิฟอกแบบใดฟอกฉุกเฉินน่ะสิฝังใส่ข้อบ่หรือใส่แขนหมอแนะนำก็กลับมาบ้านก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ค้นหายาตัวใดที่ว่าจะรักษาซอยได้ บ้านนี้เลยมาเจอเพจก็เลยโทรไปหาเพิ่นในมื้อนั้นเลยเพิ่นเลยแนะนำที่แรกเพิ่นให้กินอูมิ2หาด1ก็เลยโทรสั่งมาสุดใหญ่ก็กินมื้อละ3ซองจ้า ได้เดือนแรกนี่ ไปหาหมอรอบรุ่นน่ะค่าของไตจาก 15% น่ะขึ้นมาเป็น 35 ค่ะก็เลยได้กินมาตลอดจนกระทั่งมื้อนี้ว่ามันเป็นปีที่3มื้อที่4เนี่ยค่ะปีแรกที่อันแฟนเป็นแฟนเฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่าเมียขับรถนักเรียนนี่ก็ได้ให้หลานมาขับแทน แล้วไถไร่ไถนาบ่ได้บ้านนี้แฟนก็เฮ็ดงานมาตลอดเลยค่ะบ่ได้พักได้เฮ็ดไร่ใส่นาปกติจากปีแรกที่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังปัญหาหลังจากกินอูมิกับฮาร์ดร่วมกันแล้วซุมื้อนี้ลดลงค่ะเพราะว่าค่าไตขึ้นมาก็ประมาณ 50% แล้วค่ะกินทั้งฮาร์ดทั้งอูมิควบกันไปแล้วแต่ว่าที่สำคัญก็คือการคุมอาหารของเฮา จากแฟนเคยกินรสจัดเดี๋ยวนี้นี่รสจัดก็ผ่อนลงค่ะแต่ว่าตัดไปนี่คือพวกเนื้อ กับ ปลาแดกบ้านเฮานี่คือบ่ให้กินเลยปีที่6ที่แฟนคุมตัวนี้ได้ค่ะของเพิ่นดีอีหลียอมรับจากที่จะได้ฟอกกับบ่ได้ฟอกก็ยืมมาได้จนกระทั่งทุกมื้อนี้ก็ถือว่าอูมิละหาดีที่สุดนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ไปหาหมอเป็นประจำนะคะ คุณพ่อก็จะ เหนื่อยบ่อยๆ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เวลาทำงานก็เหนื่อยง่ายค่ะ จนต้องไปหาหมอ แล้วคุณหมอบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นไตเสื่อมระยะที่3ค่ะ ตอนนั้นหนูก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพ ก็ได้ศึกษาในเน็ตดูลอง search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องไต หนูก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอูมินะคะ เขาบอกว่าช่วยในการฟื้นฟูไต ก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองสั่งซื้อมาให้คุณพ่อทานดู จนครบประมาณ 3 กล่องพอดีเป็นช่วงที่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วค่ะ ได้ 3 กล่อง ต้องไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยตรวจค่าไตดู แล้วค่าไตผลที่ออกมานะคะ คุณหมอบอกว่าค่าไตคุณพ่อดีขึ้นเยอะมากๆเลย คุณหมอก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงค่าไตดีขึ้น ก่อนหน้านี้คือมีเอกสารอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าค่าไตอยู่ประมาณเท่าไหร่ เกิน 50 ไปแล้วค่ะ อยู่ระยะ 3 พอหลังจากที่คุณหมอบอกว่าค่าไตของคุณพ่อดีขึ้น ก็เลยสั่งให้คุณพ่อทานเป็นประจำค่ะ ทานมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ สุขภาพคุณพ่อก็ดีขึ้นค่ะ เวลาไปทำงาน เวลาไปกรีดยางก็ไม่เหนื่อยบ่อยๆ จากที่ไปหาหมอเป็นประจำก็ไม่ได้ไปบ่อยเหมือนแต่ก่อน
วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายก็คือระยะที่ 5 ซึ่งก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ตัวแฟนเองกับป้าก็รักษาที่เป็นโรคไตมาตลอดตั้งแต่ระยะเริ่มแรกมาจนถึงขั้นที่ต้องฟอกไตนะคะ แต่ทีเนี้ยอาการมันไม่ได้ดีขึ้น มันมีแต่ทรุดลงไปทุกวันจนกระทั่งถึงระยะที่ 5 ก็คือไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นนะตอนก่อนที่จะมาถึงระยะสุดท้ายนี้อาการของแกน่ะเดินก็แทบจะไม่ไหว ข้าวก็กินไม่ได้ นอนก็นอนไม่หลับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลย โอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย จนกระทั่งคุณหมอนัดนะคะ นัดที่จะไปเจาะที่คอ เพราะว่าไตมันทำงานไม่ได้แล้วก็ต้องฟอกเลือดนะคะเนี่ยค่ะ รอยตรงนี้เอาออกไปแล้วค่ะ หลังจากที่ฟอกไปแล้วสักระยะหนึ่งก็ประมาณ 3-4 เดือนนะคะเนาะ หลังจากนั้นก็มีโรคแทรกขึ้นมาอีก
โรคหัวใจ
ค่ะเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบ
หัวใจตีบ
ก็ต้องทำบอลลูนเพราะอาการที่เป็นก็คือมันน็อกอยู่ดีๆก็เหงื่อออกท่วมตัวเลยหายใจไม่อิ่มนอนไม่ได้อะไรไม่ได้โคตรทรมานเลยเพราะกลางคืนแกก็นอนไม่ได้แล้วก็อาการที่น็อกนี่ก็คือจะเป็นช่วงวันศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์คุณหมอท่านก็ไม่ได้ว่าอยู่ประจำโรงพยาบาลใช่ไหมคะเวลาที่จะไปฟอกถ้าเหงื่อออกอาการเหนื่อยเขาก็จะถามเลยเขาไม่ให้ฟอกค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้าไป
หายใจไม่ออก เขาไม่ให้ฟอก
search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเพราะว่าลำพังกินแต่ยาของโรงพยาบาลเราคิดว่าอาการของป้าไม่ดีขึ้นมันมีแต่ทรุดลงทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นก็เลย
ไม่อยู่
search เข้าไปดูว่ามีผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนบ้างที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูในเรื่องของคนที่เป็นโรคไตระยะ ที่ 5 เนี้ยค่ะก็พอดีไปเจอยี่ห้อเจลพัทเนี่ยหลังจากนั้นก็เลยได้กินนะคะป้าก็ได้กินเจลพัทนี่มาเรื่อยๆพร้อมกับตัว UMI เนี่ยค่ะ ตัว UMI แล้วก็ตัวฮาร์ปนะคะ หลังจากนั้นป้าก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
กินได้ เดือนกว่ามั้ง2-3 อาทิตย์นึงนะ
ค่ะ
ก็หายมันมีแรงเหมือนคนไม่เป็นโรคเลย
ภาพดีขึ้น
สุขภาพ ดีกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
นอนเนินสบาย ไม่ต้องนั่งหลับแล้วใช้นอนราบได้เลยสบายเลย
ค่ะต้องขอขอบคุณบริษัท Gelplus ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมาให้เราทั้งคู่ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นโรคไตกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็ย้อนไปประมาณเกือบ 7-8 ปีที่แล้วอะค่ะที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่ 4 ทีนี้ เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต ก็ไปพบเจลคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยากแม้กระทั่งยาน้ำเองหรือเป็นผงเอามาละลายก็ยังทานยากค่ะ คุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจลแล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนนตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะคือก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำคุณแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อยอยากจะลองทานต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาลแนนก็เลยบอกว่าไม่แม่ก็ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้วแม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่ จะทานเจลค่ะ ก็คุณแม่ก็ search ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้คุณพ่อค่ะช่วยสั่งมาให้ทานพอมาทานเจลปุ๊บได้ประมาณ3เดือนไม่เกิน4 เดือนแน่นอนแนนก็ด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลยเปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกินปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะจากระยะที่4อะค่ะขึ้นมาเป็นระยะที่3แล้วครีเอตินีน BUN ก็คือดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะจากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อมาเนาะแม่เนาะทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้5 ปีแล้ว
5 ปีเลย
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน
แต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักก็ลดมากลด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  ก็เลยมาทานเจลทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่าย แล้วก็ต้องให้เลือดตลอด เดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่เคยให้เลือด แต่ก่อนจะให้แทบทุกปี 6 เดือน 3 เดือน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ ปกติ
คือแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
มากๆใช่ค่ะยังไงนั้นก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจล
แล้วก็แนะนำให้พี่ชายก็เป็นไต
นะคะ
แล้วก็ ยายอยู่บ้านอายุ92 ปีก็ให้กินค่ะแข็งแรงยายค่ะ
ก็ให้ ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้านแข็งแรงกันทั้งบ้านนะคะ
จ้าทาน
สวัสดีค่ะคุณตาชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ คุณตาชื่อสำเริงเรืองเวหาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ77ปีจ้ะ
ค่ะก็
คุณตาป่วยเป็นโรคไต แล้วคราวนี้คุณหมอก็จะเอาไว้นอนโรงพยาบาลคือเป็นระยะที่5
จ้ะ
ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์อูมิเนี่ยค่ะ ก็เลยลองกินดูแล้วก็พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ไม่ให้กิน พอกลับไปตรวจอีกทีมันก็ขึ้นมาเป็นระยะที่2ซึ่งทุกคนเขาก็ตกใจกันว่าทำไมทำได้ขนาดนี้ เขาก็ชมว่าลูกดูแลดี แต่เราก็ว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์อูมิค่ะ ถึงได้ทำให้ตาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ระบบไตก็ยังโอเค
อืม
จนคุณหมอ บอกว่าถ้าไปเจาะเลือดอีกทีจะให้เลิกกินยาโรคไต
อ่า จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเพราะกลัวเรื่องโควิดยังไม่พาคุณตาไปโรงพยาบาลค่ะ
ตากินตัวนี้มากี่ นาน
ประมาณ2ปีแล้วค่ะ ประมาณ2ปี
แล้วตอนที่ไปหาไตระยะ5นี่เขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่ค่าไตพอจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แต่ก็มีเอกสารอยู่นะ แต่ตอนนั้นระยะที่5คือคุณหมอจะเอานอนโรงพยาบาลเพื่อทำการฟอก
อืม จ้ะ
แต่คราวนี้ทางลูกก็ได้เซ็นปฏิเสธการรักษา เพราะคิดว่าถ้าฟอกตาก็ไม่อยู่อ่ะ
จ้ะ
อยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ ก็เลยว่า เอากลับมา แล้วก็มาดูว่าจะกินอะไรกันจนมาเจออูมิเนี่ยแหละค่ะ ว่าตอนแรกฉี่แกก็เหม็นเน่าเนาะ กลิ่นเน่าเลย แล้วแกก็ไม่มีแรง เหมือนหมดแรงไปเฉยๆยืนก็ล้ม พอได้กินไป3วัน ฉี่แกใสขึ้นดีขึ้น ผิวจากดำๆเหมือนหนังคางคกอะมันก็ดีขึ้นอะ แล้วทุกอย่างก็ดีขึ้น
เหมือนตอนนั้นที่ตาเข้าโรงพยาบาลก็คือเหมือนตานอนเพลียอย่างเดียว
ใช่
เหมือน
ไม่มีแรง ไม่มีแรงแล้วผิวก็ดำแห้งๆ แล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ
เหมือนมันหมดแรงอะ ตัวแกเองอะนะ
จ้ะ แล้วตามีโรคประจำตัวอื่นไหมคะคุณพี่
ตอนนี้ก็เป็นโรคหัวใจ ก็เพิ่งเริ่มกินผลิตภัณฑ์อูมิสีเหลือง กำลังเริ่มกินกันอยู่
อ่า เป็นมานานหรือยังคะหัวใจเนี่ย
หัวใจนี่ก็ได้สัก
มันเป็นก่อนโรคไตหรือยังไงเอ่ย
น่าจะใช่ แต่เพิ่งจะไปตรวจเจอกันเมื่อปีหนึ่ง
เอาไปทำ
แต่ก็ยังไม่รักษาต่อแล้วค่ะ ก็กินอาหารเสริมไป เพราะว่าคุณตาเป็นไตอย่างนี้ด้วย พี่ก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะ ก็กินไป ใช้ชีวิตได้สบาย ไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาล ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเจ็บอีก